สวัสดีครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้จอ ตู้จอตัวนี้จะพร้อม rack นะครับ ชุดนี้ลูกค้าสั่งพร้อม rack นะครับ ตัวนี้เป็นตู้จอขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ตัวนี้จะมี rack ใส่ด้วยนะครับ ป้องกัน สอง ชั้น ด้านหน้าก็จะป้องกันโดยการมีฝาปิดหนึ่งรอบ แล้วก็เวลาขนย้ายก็จะใส่ rack ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ rack เข้าไป ให้ดูนะครับว่ามันจะอยู่ในลักษณะประมาณแบบไหนนะครับ ครับเราเปิดฝา rack ออกนะครับ เปิดฝา rack ตัวนี้ออก แล้วก็จะเอาจอเข้าไปข้างใน แต่ถ้าสมมุติว่าสั่งไปเราจะเอา ใส่เข้าไปใน rack ให้เลยนะครับ เวลาขนย้ายเคลื่อนย้ายก็จะง่ายมากเลยนะครับเอากระแค่ปิดฝา rack ลงนะครับ เอาฝา rack ปิดหูล็อก หูแล้วก็ยกได้เลย ใส่ rack เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือตั้งบนตั้งในกล่องแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้คือฝาเวลาเปิดออกนะครับ ใช้งานก็เปิดฝา ด้านหน้านะครับ เปิดง่ายๆครับ เปิดง่ายเปิดง่ายมือเดียวก็เปิดได้ เปิดฝาออกมาแล้วก็ใช้งานนะครับ เสร็จงานก็ปิดหน้าจอกลับ ประมาณนี้แล้วก็ล็อกนะครับ จากนั้นก็เอาฝาตัวนั้นนะครับครอบปิดเข้ามา ขนย้ายได้นะครับสะดวก ปลอดภัยนะครับ กล่อง rack จอมอนิเตอร์ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว พร้อม rack นะครับ ตัวนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งตัวนี้ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าซื้อรวมกันสองอย่าง คุ้มค่าแน่นอนครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ TSL Speaker ร้อยเอ็ดครับผม